ช่างภาพสุพรรณพาเที่ยวนะครับ มากันที่สุ่มปลายักษ์นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เดี๋ยวตามผู้ชมตามผมไปนะครับ เดี๋ยวพาผู้ชมเห็นสุ่มปลาไกลๆไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปสะพานไม้ไผ่กันครับ เดี๋ยวเดินตามผมไปนะครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางที่สะพานไม้ไผ่นะครับ นูนมองเห็นไกลๆนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า สวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมไปครับผม เดินลุยน้ำกันเลยนะครับผม สะพานไม้ไผ่นะครับ แข็งแรงทนทานอยู่นะครับผม ไป อ่า อันนี้ที่สำหรับถ่ายรูปนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากครับ แล้วก็ข้างบนเป็น ร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เราพาเดินไปที่สุ่มปลายักษ์กันก่อนละกันนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินผ่านกระเช้านะครับ กระเช้าสำหรับถวายพระใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ ไป เดี๋ยวตามผมไปนะครับ นี่เราเดินไปอีกเอ่อเห็นแล้วนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ เดี๋ยวเดินไปอีกเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ด้านข้างก็มีที่สำหรับถ่ายรูปนะครับ แล้วก็บอกนะครับว่า ไปสะพานโค้ง ไปสะพานโค้งร้อยปีถนนลานเดินนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรายังเดินไปเรื่อยๆอยู่นะครับ ที่ถ่ายรูปเยอะมากครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาได้ไกลมากแล้วนะครับ ไม่เหนื่อยครับ เราฟิตครับผม อันนี้ใครจะเดินขึ้นไป ดูมุมสูงได้นะครับ นี่เป็นไม้ไผ่มุมสูงนะครับ แล้วก็เราตอนนี้เราเห็นป้ายสุ่มปลายักษ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปนะครับ ผู้ชมอย่าลืมติดตามนะครับ ฝากติดตามช่างภาพสุพรรณไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ใครอยากมาเดินชมบรรยากาศริมน้ำนะครับ แล้วก็สะพานไม้ไผ่นะครับ มาได้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราถึงแล้วนะครับ นี่ เห็นไกลนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป นี่เราถึงสุ่มปลายักษ์นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ สูงเหมือนกันนะครับเนี่ย เวล วีเลิฟ สุ่มยักษ์ นี่อ่านภาษาอังกฤษเก่งด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกัน อ่า เดี๋ยวดูดิมีกี่ก้าวนะครับ ตึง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  พาไปชมด้านบนนะครับผม โหสูงอยู่นะ อ๋อ มีของโบราณให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นคล้ายๆเรือนไทยโบราณนะครับ แล้วก็ที่ทำกับข้าวนะครับ นี่ มีจักสานนะครับ อันนี้สานอะไรผมไม่แน่ใจ แล้วก็เอ่อนู่นนะครับ โอ้ ของเยอะนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปยังไม่ถึงชั้นสุดยอดนะครับ เดี๋ยวตามผมไปนะครับ จะดูว่าเป็นยังไงมั่งด้านบนนะครับ สวยไหมครับ ไกลแล้ว ใกล้ถึงความจริงแล้ว อ้าวเราถึงกันแล้วนะครับด้านบนนะครับ สูงมากนะครับโอ้ย ปวดขาเลย เห็นวิวทิวทัศน์ทั้งหมดเลยนะครับนี่ สุดยอด ว้าวสวยมาก ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปชม ซอยร้านค้านะครับแต่เรามาเช้ามากก็เลยเปิดบางเป็นบางร้านนะครับผม หนึ่งร้านนะครับ นี่ร้านค้าเพียบเลยครับ ทั้งซอยทั้งซอย
หนูไอ้นี่ถวายสังฆทานให้ส่งไปรอบเดียว เอามันเปลือกกล้วยกินฉ่ายเนี่ย วันนั้นไปถวายสังฆทานให้มันไปรอบ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับเตี๋ยวเรือลุงพงนะครับ แต่บางร้านนี่ยังไม่เปิดเพราะว่าเรามาแต่เช้านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ ไปเรากลับบ้านก่อนเอ้ยไม่ใช่ไปถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้เราแวบมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับอย่าลืมติดตามช่างภาพสุพรรณด้วยนะครับผมไปบ๊ายบายทุกคน